สวัสดีครับท่านผู้ดำเนินรายการครับมาที่จังหวัดอุดรธานีกันครับจังหวัดอุดรธานีเตรียมขับเคลื่อนอุดร Sandbox หวังสร้างรายได้จากการท่องเที่ยวการรักษาพยาบาลภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 นายสยามสิริมงคลผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีเป็นประธานการประชุมติดตามความก้าวหน้าการจัดทำแผนและข้อกำหนดตกลงมาตรฐานขั้นตอนการปฏิบัติงานในรูปแบบของ Sandbox จังหวัดอุดรธานีโดยมีผู้แทนจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งภาครัฐและเอกชนเข้าร่วมประชุมที่ชั้น 2 ตึกอำนวยการสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอุดรธานี โดยการจัดทำแผนและแนวทางข้อกำหนดกลางมาตรฐานขั้นตอนการปฏิบัติงานในรูปแบบ Sandbox ของจังหวัดอุดรธานีก็เป็นแผนฟื้นฟูการท่องเที่ยวที่อนุญาตให้นักท่องเที่ยวต่างชาติที่ได้รับวัคซีนครบโดสสามารถเข้ามาเที่ยวในประเทศไทยโดยไม่ต้องกักตัวและสามารถท่องเที่ยวในจังหวัดอุดรธานีได้เป็นเวลา 14 วันก่อนเดินทางไปยังพื้นที่อื่นหากตรวจแล้วไม่พบเชื้อโควิด -19 นะครับโดยจังหวัดอุดรธานีมุ่งสร้างรายได้จากการท่องเที่ยวการรักษาพยาบาลการค้าการลงทุนภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 พร้อมประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์วิถีชุมชนมรดกโลกสร้างชื่อเสียงด้านการท่องเที่ยวให้กับชาวต่างชาติซึ่งเป้าหมายในการรับนักท่องเที่ยว2กลุ่มคือนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาโดยเครื่องบินโดยมาลงที่สนามบินนานาชาติอุดรธานี และนักท่องเที่ยวที่เดินทางผ่านพรมแดนสะพานมิตรภาพไทยลาวซึ่งจังหวัดอุดรธานีนั้นมีความพร้อมในการรับนักท่องเที่ยวโดยเฉพาะสถานที่ท่องเที่ยวเที่ยวตามธรรมชาติที่สวยงามอย่างเช่นวัดป่าภูก้อนทะเลบัวแดงรวมถึงมรดกโลกบ้านเชียงด้วยกิติพงษ์ถวายชัยนักสื่อสารมวลชนชำนาญการสวท.อุดรธานีรายงานครับ